จ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเพจมื้อนี้มาพอบ่ได้ครับคุณนามื้อนี้มาให้กำลังใจร้านตลอดเลยครับผมอุ้ยดีใจป่ะครับมื้อนี้ เมื่อนั้นคลิปนั้นลงไปแล้วเนาะมาคลิปนี้ก็คือ มาให้กำลังใจทุกมื้อเลย ครับผมไอฮักแม่ติ๋มพ่อผู้สิทธิ์นะครับ กำลังใจจากพี่จอยโพตากรอยเอ็ด กำลังใจป้าแตน นายแอลพี่ปุ๊กนะครับบริเวณป้าแตนลุงพลนะครับ นี่ครับ FC บ้านฮักน้องฮักแพง สุดยอดดีเลย อ่า มีคนถามผมมา คุณแม่
จ้า
มีคนคอมเมนต์มา บอกว่าทำไมไม่ให้คุณแม่น้องฮักแพง
ไปด้วย
ขึ้นไปกับรถ อ่า เดี๋ยวทางนี้นะครับ ผมขอพูดเลยว่าทางผู้บริหารเขาจัดการเองครับ
ใช่ค่ะ
เออ แล้วเราเราแล้วเราเห็นเองหรอก แม่นบอกครับเขามีคำสั่งครับผม
แม่นจ้าไปไปตามกฎระเบียบเพิ่นค่ะ
แมนครับ
มีหยัง
เดี๋ยวทีมงานบริหารทางบอร์ดเราจัดการเองหรอกครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ที่ FC แล้วเป็นห่วงเนาะเป็นห่วงแม่ว่าแม่นำรถโดยสารตามเบิงตามลูกสินะเขาเป็นห่วง แม่นครับถ้าแอดมินว่างแอดมินกับพาลังรถตู้ไปแล้วบัดนี้ บ่ยากได้ซำนี้ครับ ภารกิจการงานหลายๆครับ ผม ก็ขอบคุณหลายๆนะแม่ขอบคุณเพิ่นแน่ที่เพิ่นเป็นห่วงแม่
จ้า ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เป็นห่วงหนูบ่เป็นหยังหรอกค่ะหนูตามลูกไปได้ซุหม่องคือเก่าค่ะ
ครับแบบว่าเราเป็นห่วงเนาะแบบ FC เพิ่นเป็นห่วงสินะคอมเมนต์มาก็ยังดีเนาะแม่เนาะจังซี่ก็คือเขาหักเฮา
จ้า จ้า แม่นค่ะหนูก็อบอุ่นล่ะค่ะ มี
เออ
ค่ะ
บอกบ่ค่อยเก่งแล้วบอกบ่เก่ง
เว้าบ่เก่งจ้า
เดี๋ยวจะพาไปบอกเก่งๆมานี่แม่ <laughs> มดมือก็ได้ได้ผมนะ
จ้า
มีมีผู้เพิ่นคอมเมนต์มาว่าอยู่ว่า อยากให้แม่เปลี่ยนลุคการแต่งตัวแต่งหยังเดี๋ยวแม่เพิ่นสิเปลี่ยนเด้อครับเด้อ
เดี๋ยว
เออเออเดี๋ยวถามจังไดกับพี่มหาว่าไงก็
บ่มี FC เพิ่นบอกว่าอยากให้แม่เปลี่ยนลุคเปลี่ยนหยังเออแบบ
คอมเมนต์มาเป็นบ่ครับพี่มหาอ๋อ
การแต่งตัวแต่งหยังเดี๋ยวแม่เพิ่นสิเปลี่ยนตามที่
ได้
FC เพิ่นว่าให้เนาะครับเนาะไปไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ
อ๋อ ครับ ค่อยๆเป็นค่อยไปเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้าแม่
ตอนนี้ก็คือว่าให้น้อง
บินอยู่
ขึ้นให้ให้เก่งก่อน
แม่นครับ
คือว่าตอนนี้ เขาพยายามให้ น้องมีประสบการณ์มากขึ้น เพราะว่าน้องไม่เคยขึ้นเวทีไหน แม่นบ่แม่
แม่นจ้า
แมน ประสบการณ์นะครับ ให้น้องหาประสบการณ์ให้แน่น
จ้า
รับรองครับ FC บ่บ่ผิดหวังแน่นอน
ค่ะ
ได้หักก็คือหักก็คือ แบบหักรักไปแล้วอ่ะ รักไปแล้วแม่
จ้า
ครับแอดมินก็โอนให้เมื่อไรล่ะครับบ่ยั่งกันแล้วครับบ้านหัก <laughs> ครับผมมื้อนี้มาขอค่ารถอีแม่อยู่ครับมื้อนี้หยอกเด้อหยอกหยอก
จ้า
นี่ครับเดี๋ยวจบจากเพลงนี้เดี๋ยวค่อยหมุดไปแม่
จ้า
หมุดไปหาน้องเนาะจบเพลงนี้ จบเพลงนี้เดี๋ยวก็คือปล่อยน้องฮักแพงนะครับ ขอเป็นกำลังใจ ให้น้องฮักแพงสู่ต่อไป นี่แหละเดี๋ยวก็มีซิงเกิล ออกเป็นของตัวเองถือว่าให้แข็งก่อน ตอนนี้ทนายเอได้เข้าหูแล้วแหละได้เข้าหูแล้วได้เข้าหูโปรดิวเซอร์แล้วแล้ว ไม่ต้องห่วงครับ อ่าคลิปนี้เขามาเบิ่งนะครับขอบคุณหลายๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้คุณแม่น้องฮักแพงนะครับเนาะสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ